พุลาเก้งเหเก้งเหคือลูกพี่หาอะไร
ตะเพียนไปไหน
พี่ตะเพียนเขาเป็นไข้รู้
ทำไมถึงเป็นไข้วะ
ก็เขาวิ่งตามผมเมื่อวานนี่ไง
อ๋อวิ่งแค่นั้นเป็นไข้เลย
ท่าเนี่ยเขาเป็นไข้แล้ว
โอ้โหอ่อนแอเนาะ
ผมวิ่งเร็วนู้
อ๋อ
เขาตามผมไม่ทันละ
เอาแล้วมึงเคลียร์กันยังอะ
เคลียร์กันแล้วนี่เขาไม่โกรธผมแล้ว
อ๋อไม่กดแล้ว
ใช่
อ๋อมึงก็จะชดใช้เขาอย่างเงี้ยเหรอที่โอนผิดหรือว่ายังไง
ผมบอกว่าผมเดี๋ยวให้เตะปากทีนึงดู
อ๋อแก้กันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ผมก็ยืมปากเขาดู พอผมยืมปากไปดูเขาเตะไม่โดนดู
ผิด แต่เอาแต่ไม่โดน
เขาเตะไม่โดนปากผมนี่
ก็งั้นก็เรื่องของเขาละ
โดนคอผมดู ผมนี่ละเลยดูลูกพี่
อ๋อนี่มึงหลับถวายทำเป็นคุยมึงวิ่งไวขนาดนั้นเลยเหรอถึงขนาดตะเพียนตามไม่ทันอ่ะ
จริงๆนี่ผมไม่เลื่อนลายฟังพี่จะฟังไหม
ถ้ากูไม่ฟังได้ไหม
ไม่ได้
อย่าให้กูฟังอีก
ใช่ครับ
อ่ะได้ฟัง
ที่บ้านผมนู้ ระเบิดมันโลนี่ ระเบิดมันโลนี่ ทำบ้านนี่ ผมลอกคนเดียวดู
เอาอีกแล้วนี่เรื่องจริงไหมเนี่ย
อ๋อจริงๆครับผมเห็นระเบิดมาดูพี่
แล้วมึงรอดได้ไงอ่ะ อ๋อมึงเห็นระเบิด
ใช่เห็นระเบิดมาปุ๊บมันลอยมานู้ ประมาณนี้ลูกพี่
อะไรอะตรงนั้นนะ
มันใกล้จะถึงพื้นดู ทีนี้มันเหลืออีกนิดเดียวนี่ ผมนี่วิ่งปุ๊บไปถึงยอดเขาแล้วหนู
เดี๋ยวก่อนนะระเบิดมันลงมาอยู่
ใช่
ลงมาปุ๊บ
ลงมาปุ๊บเหลือแค่นี้นี่เห็นพี่ไหม
อ๋อจะถึงพื้นละ
ใช่
มึงเห็น
ผมเห็นแล้วว่ามันจะถึงพื้นนี่
แล้วมึงทำไง
ผมวิ่งฟิวไปถึงยอดเขาเลย
มึงดูเรื่องอะไรมา <laughs> ให้กูฟังตั้งนานแล้วมึงเคลียร์กันยังไงตกลงมึงเอาเลขใครมา
ผมเอาเล่มมาจากนี่น้ำมุจะเขาโจให้ดู
อ๋อน้ำมูจ้าจดให้แต่เลขนั้นเป็นของใคร
ใช่ เล่มเป็นของเมียพิตะเปีย
แล้วมึงกับพี่ตะเพียนนี่โอนเลขเดียวกันเหรอ
ใช่ผมก็โอน ให้เมียพิตะเปียเหมือนกันเพราะว่าผมต้องส่งไปให้แม่ผมด้วย
อ๋อก็คือฝากให้เมียตะเพียนเนี่ยเอาไปให้แม่ด้วย
ใช่แล้วพี่
อ๋อแล้วน้ำมูจ้าไปเอาเลขใครมา
ไม่รู้เหมือนกันนี่ไม่ใช่เล่มแม่เขาหรอนี่ผมก็โอนเล่นนี้ไปตลอดเลย
แต่น้ำมูจ้าเป็นคนเขียนให้มึง
ใช่หนู
อ๋อเรื่องนี้มึงไม่ต้องหาใครเลยมึงโทรหาน้ำมูจ้า
ผมโทรไปแล้วดูลูกพี่
น้ำมูจ้าเนี่ยมันรู้ดีที่สุดละ
ผมโทรไปนี่3 เดือนแล้วนี่ โทรนี่โทรเช้าโทรกลางวันแล้วก็โทรตอนเย็นนี่เดี๋ยววันนี้นี่ตอนเย็นจะโทรไปอีกรอบนึงดู
มึงไม่ต้องโทรแล้วถ้าอย่างเงี้ยชัดเจนเลยนะมูจ้าเนี่ยแหละคือคนที่เอาไป
โอ้เขาไม่เอาไปหรอกเขารับผม
มึงดูยังไงว่าเขารักมึง
โอ้นี่เขามีผัวแล้ว12 คนเนาะ เขาบอกว่านี่ถ้าเขาไม่รับผมนี่ คนที่13นี่เขาไม่เอาผัวหรอก
เขาเลิกกับคนที่12แล้วไม่ใช่เหรอ
เขาเลิกแล้ว
ที่มึงเล่าให้กูฟังว่าเขาเลิกกับคนที่12
ใช่นี่
แต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาท้องอยู่นี่คือลูกของคนที่12ใช่ไหม
คนที่13
13 ได้ยังไง ก็ไหนบอกว่ามึงเป็นคนที่ 13
ไม่ เขาบอกว่าคนที่ 13 นี่ไม่นะดู
ยังไงอะ
คนนี้เขาไม่นะ
อ๋อ
เขาจะนะคนนี้ เขาบอกว่านี่ คนที่ 13 นี่ต้องเป็นผม
เออ คือคนเนี้ยไม่นับ
ไม่นะ
นับที่มึงเลย 13
ใช่ นี่ โอ้ เขายังรักผมอยู่ โบ๊ะบ๊ะโชว์